สวัสดีค่ะพบกับข่าวการศึกษาในเวลา 17 นาฬิกาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงเย็นวันนี้นะคะเราจะเริ่มต้นกันที่กระทรวงศึกษาธิการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจัดงานประชุมวิชาการเดินหน้าสร้างนวัตกรรมครูสู่นวัตกรรมนักเรียนก้าวข้ามสภาวะวิกฤตโควิด -19 แบบ Active Learning นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการประชุมวิชาการและประกาศนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการเรื่องประกาศเดินหน้าสร้างนวัตกรรมครูสู่นวัตกรรมนักเรียนก้าวข้ามสภาวะวิกฤตโควิด -19 แบบ Active Learning ด้วยกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ G-Part 5 Step โดยมีนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวรายงานพร้อมด้วยคณะผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการและอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์เข้าร่วมการประชุม นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าการดำเนินงานของกระทรวงศึกษาธิการได้แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าของการปฏิรูปกระบวนการเรียนรู้ที่พัฒนาได้แม้ในสภาวะวิกฤตโควิด -19 สามารถเดินหน้าตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติปรับเปลี่ยนการเรียนการสอนตามหลักสูตรอิงมาตรฐานที่ใช้ในปัจจุบันให้เน้นการเรียนรู้ที่พัฒนาสมรรถนะ โดยมอบให้สพฐ.ค่ะร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์นำการเรียนรู้แบบ Active Learning ไปใช้ออกแบบระบบใช้ในการเรียนเป็นฐานการพัฒนา ผลจากโครงการนี้จึงเป็นต้นแบบในการพัฒนาที่เกิดขึ้นได้จริงซึ่งเป็นบทเรียนสำเร็จของนักเรียนครูผู้บริหารสถานศึกษาและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสามารถเป็นกำลังสำคัญในการขยายผลให้เกิดการพลิกโฉมกระบวนการเรียนรู้ในวงกว้างในภูมิภาคอื่นๆได้จึงขอให้กระทรวงศึกษาธิการเร่งขยายผลดังกล่าวให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่การปฏิรูปกระบวนการเรียนรู้ระดับห้องเรียนอย่างจริงจังเป็นรูปธรรมทั่วประเทศโดยเฉพาะการปรับให้เข้ากันได้กับสถานการณ์ที่จัดการเรียนรู้ในภาวะวิกฤตจากการระบาดของโรคโควิด -19 เพื่อให้เกิดผลสำเร็จเป็นที่ชื่นชมและภาคภูมิใจของนักเรียนผู้ปกครองรวมไปถึงประชาชนทั้งประเทศต่อไป
จะทำให้เด็ก ได้มีโอกาส เรียนด้วยตัวเอง แล้วคนที่เรียนด้วยตัวเองทำด้วยตัวเองมันจะรู้ลึกรู้จริงรู้นาน แล้วไม่ค่อยจะลืม ครูจะเปลี่ยนจากผู้สอนและผู้บอกมาเป็นโค้ช เราคิดถึงนักกีฬาเนี่ยต้องมีโค้ชแต่ว่าเวลาเล่นเวลาแข่ง นักกีฬาเขาเป็นคนไปแข่งไปเล่น ครูยังโค้ชเชอะไรเนี่ยใช่ไหมฮะ ที่อยู่เบื้องหลังน้องอะไรเทนนิสอะไรนั่นน่ะ นักเรียนในระบบ Active Learning เนี่ยนักเรียนก็จะเป็นเหมือนผู้เล่นจะเป็นเหมือนน้องเทนนิสนั่นน่ะส่วนครูก็จะเป็นเหมือนโค้ชเชเนี่ย คอยแนะคอยบอกอยู่ข้างหลังนิดเดียวแล้วเด็กก็ไปทำ ถ้าหากว่าเราลองไปดูงานเวลาเขา เรียนหรือสอนแบบ Active Learning เราจะเห็นเลยเด็กจะมาสุมหัวรวมกัน5คน7คนเป็นกลุ่มๆแล้วตื่นเต้นช่วยกันทำช่วยกันคิด หลังจากที่ครูเนี่ย inspire คือบอกไปเริ่มต้นหน่อยเดียวเท่านั้นเขาก็จะไปทำกันเอง ผมเคยไปดูสอนวิชาบางวิชาที่ผมไม่เคยนึกว่าจะ Active Learning ได้เช่น คณิตศาสตร์เนี่ยหรือประวัติศาสตร์เนี่ยเราเคยนั่งเรียนอยู่กับห้องพระนเรศวรชนช้างชนเชิงอะไรต่ออะไรเนี่ยแต่พอ Active Learning เนี่ย มันออกมาเป็นการกระทำแล้วก็เด็กจะมีบทบาทเป็นผู้นำเลยนะ มันจะสนุก แค่นี้มันก็สนุกแล้ว
สำหรับทางด้านนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า กระทรวงศึกษาธิการได้ดำเนินการปฏิรูปกระบวนการเรียนรู้ด้วยการพัฒนาครูให้สามารถจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ด้วยกระบวนการพัฒนาการคิดชั้นสูงเชิงระบบ G-Part 5 Step ในลักษณะของการเรียนวิธีเรียนรู้หรือ How to Learn ค่ะที่ผู้เรียนสามารถนำไปเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติจริงผ่านการรวบรวมข้อมูลให้เกิดความหมายผ่านการวิเคราะห์และพัฒนาไปสู่ระดับนวัตกรรม โดยผู้เรียนสามารถสรุปเป็นความรู้ระดับต่างๆจนถึงระดับหลักการซึ่งการเรียนรู้ในลักษณะนี้สามารถนำมาปรับใช้ได้ทั้งในห้องเรียนนอกห้องเรียนและทางออนไลน์เพื่อเข้ากับบริบทของผู้เรียนอย่างเหมาะสม โดยการสร้างความเข้าใจให้กับผู้บริหารสถานศึกษาและครูผู้สอนก็มีส่วนสำคัญต่อการบรรลุเป้าหมายให้นักเรียนเกิดปัจจัยสำคัญที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 อย่างเร่งด่วน โดยเฉพาะการพัฒนาครูแบบโคชชิ่งร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ที่บรรลุผลสำเร็จอย่างน่าชื่นชมเกิดเป็นโรงเรียนต้นแบบจากความสำเร็จดังกล่าวกระทรวงศึกษาธิการจะเร่งขยายผลให้มีโรงเรียนต้นแบบในทุกภูมิภาคให้ทั่วประเทศโดยเร็วและเร่งขยายผลให้ครอบคลุมทุกสถานศึกษา
แล้วก็ภาคเหนือ 30 ซึ่งขณะนี้เนี่ยทางกระทรวงเองเนี่ยก็ได้พยายามที่ในเทอมต่อไปเนี่ยเราก็จะมีโครงการที่จะขยายไปให้ได้ครอบคลุมนะคะ ซึ่งท่านรองนายกก็ได้ให้ข้อเสนอแนะเรื่องเกี่ยวกับพื้นที่นวัตกรรมนะคะ ซึ่งก็ได้ตรงกับประเด็นกับแนวคิดในเรื่องของ Active Learning อยู่แล้วนะคะ ก็คงจะมีการที่จะได้ไปทำเป็นนำร่องขยายต่อไปค่ะ
ในเรื่องของการวัดผลการประเมินผลจากการเรียนของเด็กๆล่ะคะมีการประเมินผลอย่างไรบ้างคะ
การประเมินผลตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าขณะนี้เนี่ยการประเมินผลของการทำ Active Learning เนี่ยก็เป็นการประเมินผลที่จะดูเป็นเรื่องของผลงาน ดูเรื่องของชิ้นงานมากกว่าจะเป็นการดูในเรื่องของการไปเป็น paper เป็นหลักนะคะก็คือเป็นผลงานที่จับต้องได้ แล้วก็มีการเปิดกว้างมากยิ่งขึ้น เพราะได้เห็น การที่เด็กได้คิด แล้วก็มีจินตนาการได้สร้างนวัตกรรมที่มันเหมือนกับสร้างชิ้นเหมือนโจทย์เดียวกันแต่สามารถสร้างชิ้นงานออกมาได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น ก็เป็นการสร้างนวัตกรรมด้วยค่ะ
อันนี้จะเริ่มใช้